สวัสดีค่ะพ่อแม่เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ อุ้ย มื้อนี้มาสายเนาะค่ะ จนเที่ยงนะคะ จนสิบ่าย ก็มาทักทายพ่อแม่เอฟซีเด้อค่ะ มัวแต่จัดสวนจัดดอกไม้ <laughs> ด้านหลังนะคะ เพราะว่ามันแห้งเนาะ แดดมันหลาย แดดมันแฮงค่ะ คุณครูก็เลยจัดสวนเพลิดเพลินกว่าสิฮู้เมื่อนะคะ มาอาบน้ำอาบท่าแต่งตัว ได้มาเว้าข่าวเรื่องหมอลำนะคะ ว่าเป็นแบบใดจั่งใดเนาะค่ะ ก็เบิ่งหมอลำไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำเด้อ คุณครูก็ได้ความสุขเล็กๆน้อยๆของคุณครูเนาะ ใกล้สิเปิดภาคเรียนแล้ว อาทิตย์หน้านี่ก็จะไปเตรียมความพร้อม จริงๆก็ไปโรงเรียนเกือบทุกมื้อน่ะนะคะ เมื่อวานก็มีอาการจักหน่อยเนาะ ไปแพ้ทุเรียน บางคนเพิ่นอิ่มเพิ่นผัดแซ่บเนาะ คุณครูผัด โอ้ยเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ วาสนา <laughs> บ่ได้กินนำเพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าแพ้กลิ่นเนาะ มันเป็นมาตั้งแต่น้อย อากาศก็ร้อนแบบนี้ ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อพุ้นละเนาะค่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ ให้ระมัดระวังอากาศร้อน อิหยังกะต้องระวังนะคะ อายุหลายขึ้นแน่ คุณครูก็เอ้านะคะ มาทักทาย งามเนาะ ต้นหนวดฤาษี อันนี้ต้องบอกให้เบิ่งเลยค่ะคุณครู เป็นความชอบนะคะ จากได้มาที่แรกนี่ช่อน้อยๆ ส่ำนี้เด้อค่ะ ปลูกไปปลูกมามันก็หลายเต็มบ้านเลย เพราะว่าเขาสิมักแดดจักหน่อย บ่ได้อยู่ร่ม คุณครูได้ปลูกรอบบ้านเลยนะคะ ด้วยความชอบ เอาใส่ต้นห้อยเป็นพวงลงมา คือร้านอาหารสวย สวยงามนะคะ หลายๆคนก็จะชื่นชอบเนาะ สอบถามได้เด้ว่าปลูกแบบใด สั่งออนไลน์เลยค่ะ ช่อหนึ่งแค่ 10 กว่าบาทนะคะ เทื่อที่แรกก็ปลูกไป เฮาก็ขยายไปเรื่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ มันก็สิงามเองเนาะค่ะเนาะ ปุ๋ยก็บ่ได้ยาก ก็ซื้อใส่ปุ๋ยเกลือผสมน้ำแล้วก็ฉีดเข้าไปนะคะ แต่ว่าคันถืกแดดแฮงก็กรอบแท้เด้ค่ะ มันก็จะกรอบ คือข้างนอกของคุณครูนี่ ส่วนที่มันถืกแดดมันก็สิบ่งาม เฮาก็ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดไป เขย่า เขย่าเอาอันผงมันออกจักหน่อยนะคะ มันก็สิคุกๆๆออก มันก็สิได้ให้งามเนอะ อันนี้เว้าให้ฟังค่ะ หลายๆคนก็แย้งว่า เอ้า คืองามแท้คุณครูจั่งซี้นะคะ บางหม่องมันถืก มันอยู่ฮ่มมันสิบ่งามนะคะ สิบ่งาม ก็ต้องให้ถืกแดดแหน่จักหน่อยค่ะ เขย่า เขย่าออก เอา เมื่อกี้ไปเบิ่งมุกวรพงษ์เพิ่นเอาไปโพสต์เนาะ ในกลุ่มเอฟซีมานะผู้บ่าวน้อยภูพาน เห็นน้องฮักแพงกับน้องมานะใส่ชุดสีม่วง ฟ้อนเกี่ยวกัน ป๊าด คืองามแท้เนาะ มันคล้ายๆว่าเคมีมันเข้ากันได้แบบ คือเฮาเห็นรำวงอะนะคะ คล้ายๆรำวงกับผู้บ่าวผู้สาวฟ้อนเกี่ยวกัน ผู้หนึ่งฮ้องเพลง ผู้หนึ่งฟ้อนอ้อมกัน หมุนอ้อมกันนะคะ มักกะชุดสีม่วง <laughs> น้องโซเฟียใส่กระโปรงบานๆจักหน่อย โอ้ย น้องโซเฟีย น้องฮักแพงก็ใส่กระโปรงบานๆจักหน่อย หมุนพิ้วๆๆๆไปมันก็สิเป็นกลมๆกลมๆบ่ ท่านี้ก็อ้อม โอ้ย ภาพน่ารักเด้อ อันใดน่ารักเฮาก็ว่าว่าน่ารักนะ อันเป็นใดเป็นตาฮักเป็นตาแพงก็ต้องว่าจั่งซั้นเด้พี่น้องเอ้ยนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งละจากที่ใจฮักแพง คนในตัวศิลปิน เห็นหยังกะพอได้ยิ้มพอได้แย้มนะคะ ตรงใดที่เพิ่นสิดราม่ากะคุณครูก็ขออนุญาตก้าวข้าม เพราะว่าชีวิตของคุณครูมักความสนุกสนานเนาะ อันใดที่มันเบิ่งฟังแล้วบ่ม่วนก็บ่เป็นหยัง ก็แล้วแต่เพิ่น แล้วแต่เขาเจ้า สไตล์ไผสไตล์มันนะคะ เฮาก็ไปของเฮาได้เรื่อยๆนะคะ ชื่นชมไป ดีใจนำทุกมื้อทุกเว็นล่ะค่ะนะ ได้มาลัยไปแสดงทางใด บ่ว่าจะเป็นภาคอีสานบ้านเฮา ไปทางกรุงเทพฯ กรุงไทยก็หมานนะคะ ไปทางทะเล <laughs> ไปทางทะเล ชายทะเลก็หมาน ก็ถือว่าโชคดีนะคะ คนฮักคนแพงนี่ เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเห็นได้ คนเฮาจะฮักจะแพงกันนี่มันบ่ได้เฮ็ดให้สร้างขึ้นมาง่ายๆ เพราะฉะนั้นมื้อจะมาสกลนครนี่ก็ปะนะคะ คุณครูก็จะแสดงให้เห็นคือกันเนาะว่าความฮักความแพงแถวเมืองสกลนครที่จะมีต่อศิลปินเป็นแบบใด เอามาเชียร์กันได้ มาให้กำลังใจคุณครูนำ <laughs> ไผอยู่ใกล้ก็มาสมทบนำกันกับคุณครูก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางทีไปแต่ผู้เดียวหลาย จะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่ก็สิอยากอายหมู่ได้ ภาพลักษณ์มันก็สิเสียหายเนาะ ก็ต้องหาหมู่หาพวกไป สิกรี๊ดกรี๊ดเขาสิบ่สิซาเด้ ครูเหมียวคือโพดแท้ ลาวหั่น เพิ่นว่า อยู่โรงเรียนลาวก็เรียบร้อย บ่ปากบ่ตีก มาถ้าไปเบิ่งหมอลำมันปู๊ยอยู่หน้าฮ้าน หอมแก้มศิลปินอยู่ว่าซั่น <laughs> อย่าให้ซาให้ลือหลายแม่นบ่ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็เห็นที่เป็นที่ไปที่มาของเฮานี่แหละเนาะค่ะ จั่งใดก็ม่วนๆ เบิ่งหมอลำก็ม่วน เบิ่งคุณครูเว้านำกันก็ฟังกันไป หัวๆ ม่วนๆ ไปนำกันนี่แหละนะคะ ท้ายคลิปของคุณครูก็มีเพลงม่วนๆ ให้ฟังนะคะ บางอันก็เป็นเพลงที่เฮาแต่งขึ้นมาจากความรู้สึกนั่นรู้สึกนี่ ฟังไปเพลิดเพลินไป เพราะว่าจะได้ฟังก็ต่อเมื่ออยู่ในช่องของคุณครูเนาะ ฝากพ่อๆ แม่เอฟซีติดตามผลงานของคุณครูเหมียวกับครูมุกวรพงษ์นำกัน ให้กำลังใจนะคะ ซึ่งกันและกัน ฮักแพงศิลปินนำกัน สิ่งใดดีเฮาก็ว่าดี สิ่งใดบ่ดีเฮาก็นำมาเว้ามาเอ่ยมากล่าว พอได้เป็นแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขของศิลปินเพิ่นเนาะค่ะ อ้าว แดดคักๆ คุณครูเหมียวก็สิไปอาบน้ำให้กะทิหน่อยนะคะ เอาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ พ่อๆ แม่ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คนส่งสายใต้พาใจร้าวรอน เมื่อคราได้พบบังอร สาวคนงามอยู่ที่ท่ารถ น้องส่งยิ้มหวาน น้องครานสวยงามหมดจด พี่คนขับรถ น้องขายตั๋วอยู่ที่สถานี รถทัวร์สายใต้เคลื่อนไกลออกมา จากไกลไปแล้วลับตา คิดถึงแก้วตาที่อยู่ทางนี้ เพียง 2-3 วัน ดูเนิ่นนานจากกันเป็นปี จากไกลกันไปหลายลี้ หนุ่มรถทัวร์หัวใจอาวรณ์ ข้าวเหนียว ปิ้ง ที่จริงเป็นสิ่งคู่กัน เปรียบเปรยเหมือนเธอกับฉันสวรรค์บันดาลคู่กันแน่นอน คนงามขายตัวส่วนพี่ชายโซเฟอร์ปอนปอนรักกันไม่สั่นไม่คลอน หวังร่วมเคียงหมอนชั่วนาตาปี รถทัวร์เทียบจอดสถานีที่หมายฝากข่าวไปถึงสามวัยดูแลหัวใจพี่ชายให้ ดี ทำตกหล่นไว้ ที่สายใต้ในสถานีฝากน้องช่วยดูให้ทีเพราะใจดวงนี้ภักดีกับเธอ รถทัวร์สายใต้เคลื่อนไกลออกมาจากไกลไปแล้วลับตาคิดถึงแก้วตาที่อยู่ทางนี้ เพียง2-3 วันดูเนิ่นนานจากกันเป็นปี จากไกลกันไปหลายลี้หนุ่มรถทัวร์หัวใจอาวรณ์ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ที่จริงเป็นสิ่งคู่กัน เปรียบเปรยเหมือนเธอกับฉันสวรรค์บันดาลคู่กันแน่นอน คนงามขายตัวส่วนพี่ชายโซเฟอร์ปอนปอนรักกันไม่สั่นไม่คลอน หวังร่วมเคียงหมอนชั่วนาตาปี รถทัวร์เทียบจอดสถานีที่หมายฝากข่าวไปถึงสามวัยดูแลหัวใจพี่ชายให้ ดี ทำตกหล่นไว้ ที่สายใต้ในสถานีฝากน้องช่วยดูให้ทีเพราะใจดวงนี้ภักดีกับเธอ